สวัสดีครับ LittleDogKorat นะครับพี่ๆกำลังมองหาเด็กๆขนฟูยาวๆกันอยู่ไหมมาจุกผูกโบได้กันอยู่หรือเปล่าผมมีน้องสองคนนี้มานำเสนอพี่เลยครับเป็นสายพันธุ์ชิสุแท้ครับพี่ขนาดตัวเนี่ยเล็กเดี๋ยวนี้ชิสุแท้เริ่มหายากสินสอดเริ่มแพงนะครับแต่ผมเนี่ยนำมาแบ่งปันแบบพี่แบบน้องสินสอดเบาๆสบายกระเป๋ากันเลยครับพี่ครับเราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับสามารถเดินทางมารับน้องหรือมาดูน้องด้วยตัวเองได้นะครับแต่ถ้าหากไม่สะดวกผมสามารถจะส่งให้พี่ได้ทั่วประเทศเลยตอนนี้น้องสามารถกินอาหารไม่กินข้าวได้แล้วนะครับพร้อมที่จะไปหน้าที่บ้านพี่กันแล้วด้วยน้องคนนี้จะเป็นผู้ชายนะครับพี่ลักษณะสีนะครับเป็นสีขาวผสมช็อกโกแลตนะครับพี่ส่วนน้องคนนี้เป็นผู้หญิงครับลักษณะโทนสีออกขาวดำครับพี่ครับแต่ก็มีแต้มน้ำตาลที่แก้มด้วยนะครับหากพี่คนไหนสนใจนะครับหลังไมค์มาที่ตรงนี้เลยแต่อย่าลืมใส่ at sign นำหน้านะครับพี่ไม่เช่นนั้นหากันไม่เจอนะครับหรือถ้าหากว่ามีพี่คนไหนสนใจที่แบ่งปันน้องให้เราแบบยกข้อก็สามารถมาพูดมาคุยกันได้นะครับแต่ผมขอละแวกใกล้เคียงจังหวัดนครราชสีมาเพื่อความสะดวกในการเดินทางไวขนาดนี้ครับพี่กำลังดื้อกำลังซนนะครับหน้าสวยๆหน้าหักบี้ๆขนยาวๆอย่างนี้ครับพี่ไม่ได้มีกันมาบ่อยๆนะครับคิดถึงหมาคิดถึงแมวคิดถึงเราครับพี่ LittleDogKorat นะครับบ๊ายบาย